ผมไม่รู้ว่าเราเองกำลังแสดงความ ความถวายเกียรติหรือให้เกียรติกับพระคัมภีร์ของเรายังไง เราไม่ได้ให้ใช้เวลาในการศึกษาเลยนอกจากเอาหยิบมาแล้วก็มาอ้างอิงเพื่อสนับสนุนความน่าเชื่อถือของตัวเอง
อืม
อันที่สามเราอวดอะไรเราอวดพระเยซูเราอวดพระเจ้าว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่พระเจ้าของเราเองศักดิ์สิทธิ์น่าเทิดทูนบูชาเราอวดสามอย่างนี้ ถ้าอย่างนั้นเมื่อมนุษย์ทั่วไปไม่มีพระเจ้าเอามันเอามโนธรรมและเอาความคิดมาเป็นตัวตัดสินว่าทำบาป ดังนั้นพวกยิวหรือพวกคริสเตียนก็ถูกสามเรื่องนี้ในการที่จะนำมาตัดสินว่าเป็นคนกระทำบาปเหมือนกัน งั้นเรามาดูความคิดของเปาโล ในข้อสิบเจ็ดบอกว่า แต่ท่านทั้งหลายเรียกตัวเองว่ายิว ทำไมเรียกตัวเองว่ายิว
เป็นคนอยู่ในสัญญา
ทำไมเรียกตัวเองว่ายิวครับอาจารย์สมศรีครับ
ทำไมเรียกตัวเองว่ายิวคะอาจารย์
เพราะเชื่อ ทางฝ่ายวิญญาณ
ก็เป็นคริสเตียนนั่นแหละค่ะ
เพราะว่าเขาเข้าสุนัต เวลาเราเรียกตัวเองว่ายิวมีความหมายว่าต้องเข้าสุนัต นะครับ และพึ่งพาอะไรพึ่งพาธรรมบัญญัติพระคัมภีร์บอกว่าเราเองใช้ ธรรมบัญญัติภาษาอังกฤษใช้คำว่า rest on เห็นไหมครับ rest on มีความหมายว่า ตั้งอยู่บนชีวิตของเราเองเนี่ยถ้าถ้าวันนี้เรายืนอยู่บนเก้าอี้แล้วเราชักเก้าอี้ออกจะเป็นยังไง ล้มยืนไม่ได้ วันนี้เราเองบอกว่าพระคัมภีร์เป็นพื้นฐานของเรา วันนี้เราบอกอีกว่าพระเจ้าของเราทำไมครับเจ๋งกว่าของคนอื่น นะ ในข้อสิบเจ็ดบอกว่าเราอ้างตัวเป็นยิวการละอ้างตัวเป็นยิวคือการเข้าสุนัตการเข้าสุนัตคือการยืนยันเรื่องพันธสัญญาเรากำลังอยู่ในพันธสัญญาไหม เอ๊ะแล้วแล้วเราเป็นยิวแล้วสุนัตมายังไงลองเปิดปฐมกาลบทที่สิบเจ็ดนะครับ ปฐมกาลบทที่สิบเจ็ด ข้อหนึ่งข้อสองนะ
เมื่ออับราฮัมอายุเก้าสิบเก้า องค์พระเจ้าทรงประกาศเขาว่า คือพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์จงดำเนินชีวิตอยู่ในทางของเราและเป็นคนดีพร้อมเราทำพันธสัญญา เราจะทำพันธสัญญาเรากับเจ้าและจะทวีจำนวนพงศ์พันธุ์ของเจ้าอย่างมากมาย
โอเค พระคัมภีร์เมื่อกี้บอกว่าอะไร ดูซิแมทธิว
เราจะ
เราเป็นพระเจ้าผู้ทรงมีอิทธิฤทธิ์ เราขอก่อนเลยนะว่าจงดำเนินอยู่ต่อหน้าเราและดีพร้อม
พร้อม
เราขอก่อนเลยนะ เราเป็นพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์เราขอก่อนเลยนะจงดำเนินอยู่ต่อหน้าเรามีความหมายว่าอย่าไปไหนนะอยู่กับเรา และดีพร้อมคือรอบคอบ นะไร้ทิฏฐิ ถ้าถ้าตกลงกันอย่างนั้นข้อที่สองเราจะทำพันธสัญญาระหว่างเรากับเจ้าเป็นพระเจ้าเองที่ทำ นะ เรา เราทำพันธสัญญานี้ด้วยการที่อยากจะข้อที่เจ็ดว่ายังไง ข้อที่เจ็ด
เราจะต้อง
เราจะสถาปนาพันธสัญญาของเราไว้เป็นพันธสัญญานิรันดร์ระหว่างเรากับเจ้าและกับลูกหลานของเจ้าทุกชั่วอายุที่จะตามมาเป็นพันธสัญญาว่าเราจะเป็นพระเจ้าของเจ้าและจะเป็นพระเจ้าของลูกหลานของเจ้าที่จะเกิดมาภายหลัง
โอเคพระคัมภีร์กำลังพูดว่าอะไรรู้ไหมพระพระเจ้ากำลังบอกว่าเรามาทำสัญญากันนะเราเพราะเจ้าเองไว้วางใจและเชื่อว่าเราทำได้ เชื่อว่าพระเจ้าทำได้ ความเชื่อของอับราฮัมที่เชื่อว่าพระเจ้ามีสามารถมีความสามารถทำได้ ทำอะไรทำให้เขาเองมีลูกได้ด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจและเชื่อมือพระเจ้านี่เองพระเจ้านับว่า อับราฮัมเนี่ยเข้ามาตรฐานของพระองค์เป็นคนชอบธรรมดีรอบคอบดังนั้นพระเจ้าก็เลยบอกงั้นเรามาทำสัญญากัน เราเองจะเป็นพระเจ้าของเจ้านะเจ้าต้องดีรอบคอบดังนั้นในคำสัญญาเนี้ย เราบอกเลยว่าเราเองจะสถาปนาพันธสัญญาของเราระหว่างเรากับเจ้าเอาไว้ เมื่อพูดไป เราหลายครั้งเราพูดกันแล้วก็ทำไมครับบางทีเราก็ลืม และมนุษย์เป็นคนที่ลืมง่ายแต่ถึงแม้เราลืมง่ายพระเจ้าก็ไม่ลืม ดังนั้นพระเจ้าเองต้องการให้อับราฮัมเนี่ยยังคงจดจำ คำสัญญาในวันนั้นได้ทุกครั้ง นั้นในข้อที่ เก้าถึงสิบสี่ว่ายังไงอ่านสิชุ
ข้อที่เก้า พระเจ้าตรัสแก่อับราฮัมว่า ส่วนเจ้าและเชื้อสายต่อมาของเจ้าตลอดชั่วชาติพันธุ์ของพวกเขา จงรักษาพันธสัญญาของเรานี่เป็นพันธสัญญาของเราซึ่งพวกเจ้าจะต้องรักษาระหว่างเรากับพวกเจ้าและเชื้อสายต่อมาของเจ้าคือผู้ชายทุกคนจะต้องเข้าสุนัต เจ้าจงเข้าสุนัตตัดหนังหุ้มปลายองคชาตของเจ้านี่จะเป็นหมายสำคัญของพันธสัญญาระหว่างเรากับพวกเจ้า ผู้ชายที่มีอายุแปดวันต้องเข้าสุนัตคือชายคนตลอดชั่วชาติพันธุ์ของเจ้าเป็นคนที่เกิดในบ้านของเจ้าก็ดีหรือที่เอาเงินมาซื้อมาจากคนต่างด้าวซึ่งไม่ใช่เชื้อสายของเจ้าก็ดีทั้งผู้ที่เกิดในบ้านของเจ้าและที่เอาเงินของเจ้าซื้อมาจะต้องเข้าสุนัต ดังนี้แหละพันธสัญญาของเราจะได้อยู่ที่เนื้อของพวกเจ้าเป็นพันธสัญญานิรันดร์ชายคนใดที่ไม่ได้เข้าสุนัตหรือไม่ได้เข้า สุนัตหนังด้วยการตัดหนังหุ้มปลายองคชาตจะต้องถูกตัดออกจากชนชาติของเขาเขาได้ละเมิดพันธสัญญาของเรา
โอเค ระหว่างพิธีการเข้าสุนัตกับพันธสัญญาอะไรมาก่อน
พันธสัญ
อ่า
สัญญา
พันธสัญญามาก่อนแล้วค่อยมีสุนัตสุนัตก็คือสัญลักษณ์ ทำไมไม่ให้ผู้หญิงเข้าสุนัตทำไมให้ผู้ชายเข้าสุนัต
ผู้หญิงก็ทำได้
ทำไมพระเจ้าต้องให้ตัดปลายองคชาต ผู้ชายก็เป็นพวกที่ขี้ลืมเนาะ แล้วคิดอะไรไม่ออกคิดถึงวันที่หลายคนอาจคิดถึงพิธีแต่งงานของคริสเตียนทำไมถึงต้องมีการแลกแหวนก็เพราะแหวนเนี่ยทุกครั้งที่เราเองเห็นเราเองจะเตือนตัวเองว่าเรามีอะไรนะ
เจ้าของแล้ว
เรา เราสาบาน
อืม
เราสาบานต่อหน้าพระเจ้าว่าจะจงรักภักดี จะรักและดูแลภรรยา จะเชื่อฟังสามีแหวนจะเป็นตัวเตือนถึงคำสัญญาวันนั้น ไม่ใช่บอกว่าฉันมีเมียนะ
อืม
ไม่ได้บอกว่าฉันมีสามีนะ ไม่ใช่เป็นสัญญาเครื่องหมายที่จะบอกคนอื่นว่าอย่ามายุ่งกับฉันนะฉันมีครอบครัวแล้วไม่ใช่แต่มันเป็นสัญลักษณ์ให้จำให้ได้ว่าวันนั้นเราสาบานต่อหน้าพระเจ้า เราสาบานต่อหน้าสาบานกับภรรยาหรือกับสามี หรือว่าเรากำลังสาบานกับพระเจ้า
สาบานกับพระเจ้าค่ะ
เรากำลังสาบานกับพระเจ้านะว่าถ้าเราไม่ทำตามคำสัญญาที่มีต่อพระเจ้าว่าจะดูแลเธอหรือเขาคนนั้น ให้พระเจ้าจัดการเรา วันนี้เราทำตามคำสัตย์สาบานที่วันนั้นให้หรือเปล่า นี่คือเรื่องหนึ่งแล้วนะ ดังนั้นครอบครัวหลายครอบครัวจึงไม่เจริญ เพราะผิดสาบานกับพระเจ้าไม่ใช่ผิดสาบานต่อคู่ชีวิตนะครับ
อืม
พิธีแต่งงานไม่ได้เป็นพิธีแต่งงานที่กำลังให้คำมั่นสัญญากับคู่ชีวิตนะ
อืม
วันนี้ซาดูแลภรรยา เหมือนดูแลร่างกายตัวเองไหม
อาเมน
ถามหรือเปล่า
ภรรยากำลังเชื่อฟังสามีเท่าๆกับเชื่อฟังพระเยซูไหม
อาเมน
นี่อยู่ในเอเฟซัสนะครับไปดูได้พระคัมภีร์พูดอย่างนั้นนะ ถามว่าจะเชื่อฟังสามีถึงขนาดไหน ทุกอย่างมีขอบเขตที่ทำให้เราเองเรียนรู้เชื่อฟังสามีเท่ากับเชื่อฟังพระเยซู
ชื่อฟังสามี
จะรักภรรยาจะรักขนาดไหน สามารถวัดได้ถ้าไม่ได้สามารถตายแทนภรรยาได้เหมือนพระเยซูตายแทนคริสตจักร ความรักนั้นยังไม่ได้สำลิดผลนะครับพยายามทำต่อไป
อืม สามีปล่อยสาบานแล้ว
ดังนั้นวันนี้ทุกครั้งที่คนยิว ก้มลงปวดฉี่ เขาจะเห็นแผลเป็นที่ปลายองคชาตเขาและจะเตือนเขาเสมอว่าเฮ้ยเราไม่เหมือนคนอื่น เราเป็นคนที่มีคำสัญญากับพระเจ้าเอาไว้คนอื่นไม่มีคำสัญญาดังนั้นเขาจึงทำไมครับภูมิใจมาก
อืม
ทุกครั้งที่ผู้ชายเข้า